สวัสดีครับ ผมเฟรย์นะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับนัดที่2นะครับเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้นะครับระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดลอนดอนสเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของเชลซีนะครับจะเตะกันในคืนวันศุกร์ที่ 22 สิงหาคมเวลาตี 2นะครับเป็นคู่แรกของสัปดาห์ที่2นะครับซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคมตามเวลาประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านเวสต์แฮมกันก่อนก็แล้วกันนะครับเวสต์แฮมนะครับในนัดแรกนะครับโอ้โหแพ้พลิกนะครับมากๆเลยนะครับต่อซันเดอร์แลนด์มา0-3 เรียกได้ว่าโอ้โหเป็นอะไรที่ผิดคาดมากๆนะครับเนื่องจากซันเดอร์แลนด์ก็เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับเวสต์แฮมเนี่ยก็เป็นทีมที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วนะครับเราไปดูในส่วนของนักเตะนะครับย้ายเข้ามานะครับทางเวสต์แฮมกันก่อนก็แล้วกันนะครับในซัมเมอร์นี้นะครับเวสต์แฮมมีการเซ็นนะครับหลายตัวผู้เล่นเลยนะประมาณ 6 คนด้วยกันนะครับชองแคโตลิโบนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟชาวฝรั่งเศสวัย 25 ปีจากนิสซื้อขาดนะครับหลังจากทำผลงานได้ดีในการยืมตัวเมื่อฤดูกาลที่แล้ว 40 ล้านยูโรนะครับเอลฮจิมาลิกดิอุฟนะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งทีมชาติเซเนกัลนะครับย้ายมาจากสตรอเวย์พาร์ค 22 ล้านยูโรนะครับแมตต์เฮอร์มันเซนนะครับผู้รักษาประตูชาวเดนมาร์กจากเลสเตอร์ซิตี้นะครับ 20.8 ล้านยูโรไควอลเกอร์ปีเตอร์นะครับแบ็คขวาชาวอังกฤษวัย 28 ปีจากเซาแธมป์ตันแบบฟรีๆนะครับคาร์ลวิลสันกองหน้าตัวเก่านะครับจากนิวคาสเซิลนะครับมาแบบฟรีๆเช่นกันนะครับในส่วนของนักเตะย้ายออกนะครับโมฮัมเหม็ดคูดูสปีกตัวสำคัญเลยนะครับย้ายไปสเปอร์นะครับ 63.8 ล้านยูโรอารอนเคสเวลนะครับย้ายไปอยู่กับสโต๊กซิตี้แบบฟรีๆนะครับตัวนี้แก่แล้ว <laughs> คือแก่แล้วนะฮะ35 ปีนะนักฟุตบอลถือว่าเริ่มแก่แล้วนะครับวลาดิเมียร์คูฟาลนะครับแบ็คขวาทีมชาติเช็ก32 ปีนะครับหมดสัญญาย้ายไปอยู่กับฮอฟเฟนไฮนะครับแคเรนเคซี่เซนฮาร์วัย20 ปีนะครับให้สวอนซียืมตัวและมี 4 คนที่ปล่อยตัวฟรีไม่มีสังกัดคือแดนนี่อิงนะครับเคิร์ตซูมานะครับแล้วก็มิเคลอันโตนิโอนะครับลูคัสฟาเบียนสกี้นะครับผู้รักษาประตูวัย40 ปีนะครับในส่วนของมิเคลอันโตนิโอเนี่ยก็งงๆนะเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะครับเกิดอุบัติเหตุเนาะทางรถยนต์แล้วก็ไม่สามารถเล่นได้ต่อนะครับในฤดูกาลเลยนะครับแล้วก็มีการ ไม่ได้เซ็นต่อเนาะก็ปล่อยตัวฟรีไปนะครับทางมิเคลอันโตนิโอก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะบอกว่าก็ค่อนข้างแปลกใจแล้วก็เสียใจนะครับที่ทีมเนี่ยปล่อยตัวเขาออกมานะครับการซื้อขายยังไม่จบนะครับมีข่าวลือว่าที่ต้องการเพิ่มนะก็จะมีมันติอุฟเฟอร์นันเดสนะครับกลางดาวรุ่งจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับบาลิสอัลเปอร์ยิมัสนะครับกองหน้าของกาลาตาซารายนะครับแล้วก็เอวานเกสซองและอาดามาโบจังนะครับสองกองหน้าจากลีกเอินฝรั่งเศสนะครับตอนนี้ก็มีข่าวอยู่นะครับต้องมาดูว่าฟอร์มแบบนี้นะครับถ้าแมตช์นี้เนี่ยนะครับไม่สามารถนะครับคว้าชัยได้อีกเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าอาจจะต้องเสริมหลายคนเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามีเงินอยู่นะเพราะว่าไปได้จากโมฮัมเหม็ดคูดุสมานะครับ63 ล้านนะครับยูโรก็น่าจะเอาไปจับจ่ายใช้สอยอะไรประมาณนี้นะครับการย้ายออกก็ยังมีข่าวลือย้ายออกอีกนะยังอยู่ที่ว่าจะปล่อยไหมนะครับลูคัสปาเกต้าก็มีฟลาเมโกสนใจนะครับดึงไปร่วมทีมแอสสันอัลวาเรสนะครับตัวรับชาวเม็กซิกันก็เป็น คนหนึ่งนะที่มีข่าวกับสโมสรอื่นในยุโรปนะครับจากอิตาลีด้วยนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับก็คือเปิดแมตช์แรกของพรีเมียร์ลีกไปเนี่ยนะครับเวสต์แฮมแพ้ไป 3-0 นะครับซึ่งเริ่มต้นได้ดีนะท่ามกลางบรรยากาศที่กดดันนะครับของเจ้าถิ่นซันเดอร์แลนด์นะครับพวกเขาครองบอลได้มากกว่าและสร้างโอกาสนะครับจากนะครับเอลฮัจจิมาลิกดิยุปและจอร์ดบาเวสนะครับในส่วนของผลการแข่งขันที่แพ้ 3-0 เนี่ยโอ้โหคือเรียกได้ว่ามันเป็นอะไรที่นะครับกระชากใจแฟนบอลนะครับเวสต์แฮมจริงๆไม่น่าเชื่อว่านะครับจะแพ้ทีมน้องใหม่ขนาดนี้นะครับเกรแฮม พอตเตอร์เนี่ยนะครับก็แสดงความผิดหวังหลังจากที่เวสต์แฮมแพ้นะครับแล้วให้สัมภาษณ์บอกว่าผลการแข่งขันนี่ถือว่าแย่มากๆโดยเฉพาะครึ่งหลังที่น่าผิดหวังครึ่งแรกผมว่าเราทำได้ดีเราทำได้หลายอย่างทั้งการกดดันไม่ให้บรรยากาศในสนามมีพลังมากเกินไปและสร้างโอกาสได้หลายครั้งพอเริ่มครึ่งหลังเราออกตัวช้าไปหน่อยจู่ๆก็เสียประตูทำให้สถานการณ์ยากขึ้นเกมนี้ชัดเจนว่าประตูแรกสำคัญมากๆสภาพแวดล้อมแบบนี้เราพยายามจะบุกแต่กลับเปิดพื้นที่ให้คู่แข่งเข้ามาทำสกอร์ได้ประตูที่2ก็มาจากความผิดพลาดเราทำฟาร์มง่ายๆผมไม่รู้ว่าลูกทีมคิดว่ามันเป็นจังหวะที่ง่ายเกินไปหรือเปล่าในเกมแบบนี้คุณไม่มีทางสบายใจได้หรอกเราเริ่มครึ่งหลังได้ไม่ดีเราทำได้ไม่มากพอเราต้องตอบสนองให้ได้มากกว่านี้ต้องทำสิ่งที่เราฝึกซ้อมกันมาให้ได้มากกว่านี้ด้วยดังนั้นเราจะกลับไปซ้อมให้หนักขึ้น นักเตะที่มีการบาดเจ็บของเวสต์แฮมนะครับที่ไม่สามารถลงสนามได้ในนัดนี้นะครับจะมีเครนฟริเซซิโอซัมเมอร์วิลนะครับแล้วก็จอร์จเอิร์ลี่นะครับ เราไปดูความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนเชลซีกันบ้างนะครับเชลซีเนี่ยประเดิมพรีเมียร์ลีกด้วยกันใหม่นะครับแบบน่าผิดหวังเช่นกันนะครับเปิดบ้านเสมอคริสตัลพาเลซนะครับไป0-0นะครับและเกือบแพ้ด้วยนะครับถ้าลูกยิงของเอเบรชีเอเซ่นะครับไม่โดนลิฟจาก VAR นะครับโหอาจจะถึงแพ้เลยนะครับ เกมนี้เนี่ยสิงห์บลูเนี่ยจัดแนวรุกเต็มสูบนะครับแข้งใหม่เจ้าเปโดนะครับโคพาเมอร์เปโดเรโตนะครับที่กำลังฟอร์มดีกันทุกคนเลยได้ลงสนามกันเป็นตัวจริงนะครับมีเจมี่คิตเทนที่เพิ่งเซ็นเข้ามาใหม่ด้วยนะครับรับผิดชอบ ในส่วนของด้านริมเส้นนะครับมิดฟิลด์เอโซฟอร์นันเดสนะครับมอเซสเคโซก็ลงนะครับแต่ก็จะมีปัญหาคือแผงเกมรับเนี่ยที่เซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยพาทยอยกันเจ็บนะครับต้องส่งตัวสำรองลงนะครับ ในส่วนของครึ่งแรกนะภาพรวมเนี่ยนะครับเจ้าเปโดก็โดนประกบติดเลยนะครับไม่สามารถจะแผลงฤทธิ์นะครับหรือว่าสร้างโอกาสการทำประตูได้สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็เรียกได้ว่า หมดมุกเหมือนกันนะในช่วงครึ่งแรกนะครับครึ่งหลังมาเลสกาเลยเปลี่ยนเกมนะครับโดยการส่งแนวรุกนะครับเพิ่มเข้าไปนะครับทั้งเอสตาวิโอและเลียมดีแลบนะครับลงมาในช่วงที่ทีมพยายามเร่งหาประตูชัยนะครับแต่ว่าเหมือนกับว่าพาเลสเนี่ยก็เน้นตั้งรับนะครับในแดน2และแดน3นะครับเก็บนะครับ1แต้มกลับบ้านนะครับเวลาเจอกับทีมใหญ่แบบนี้เนี่ยนะครับน่าจะเป็นที่พอใจแล้วด้วยนะครับแนวรุกทั้ง6คนที่ถูกใช้งานในเกมนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่ามีมูลค่ารวมเกือบ250ล้านปอนด์นะครับแฟนบอลก็คาดหวังว่ามันน่าจะมีสกอร์นะหลังจากที่ทีมเนี่ยคว้าแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพมานะครับด้วยตัวผู้เล่นที่เรียกได้ว่านะครับเซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์แฟนบอลทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นเจาเปโดเลียมดีแลบโคพาเมอร์นะครับโคพาเมอร์เนี่ยคือเป็นตัวหลักของทีมอยู่แล้วนะครับก็ได้เจาเปโดกับเลียมดีแลบมาเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ เรียกได้ว่าแฟนบอลนี่ผิดหวังนะผมเข้าไปดูในโซเชียลนะแฟนเชลซีหลายคนบอกว่าแม่มันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับทั้งที่เพิ่งคว้าแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพมานะครับเล่นในบ้านด้วยเปิดสนามมาน่าจะ3แต้มอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าภาพรวมนะครับแฟนบอลก็ยังโอเคนะครับให้โอกาสนะครับยังมีความรู้สึกเชิงบวกต่อทีมนะครับแล้วก็อาจจะต้องมาแก้ตัวในแมตช์นี้นะครับในการไปเยือนเวสต์แฮมไม่ได้ไกลบ้านมากนะครับอยู่ใกล้ๆกันแหละในลอนดอนนะครับต้องมาดูว่าจะทางเอโซมาเรสกาจะหาสูตรสำเร็จนะครับในการคว้าชัยในแมตช์นี้ได้หรือเปล่านะครับมาเรสกาก็ตอบแบบสั้นๆนะเมื่อถูกถามโอกาสในการเสริมกองหลังหลังจากที่เปิดบ้านเสมอคริสตัลพาเลซนะครับแล้วก็มีปัญหาผู้เล่นแบบการบาดเจ็บเนาะโตชินโดเรบโยนะครับกลายเป็นแข้งรายล่าสุดนะครับที่ต้องเข้า list บาดเจ็บนะครับในที่ถูกคาดหมายว่าจะได้ลงแทนเลไวโควิลนะครับซึ่งต้องพักยาวเกือบทั้งฤดูกาลนะครับแล้วก็ในเกมนี้นะครับมาเรสกาตัดสินใจใช้ดาวรุ่งวัย 19 ปีจอร์จอาเชมปงนะครับลงคู่กับเทเวอร์ชารูบาในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ถือว่าได้ดีในระดับหนึ่งนะอาจจะไม่ได้หวือหวานะครับแต่ทีมก็ไม่ได้เสียประตูนะครับมาเรสกาก็เลยบอกว่าเราพูดหลายครั้งแล้วว่าถ้าเราอยากสร้างโอกาสบุกได้ถูกวิธีเราต้องเริ่มต้นการต่อเกมให้ถูกต้องและเลวี่เป็นคนสำคัญอย่างมากในเรื่องนี้ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วเราพยายามหาทางแก้ปัญหาภายในแต่สโมสรรู้ดีว่าผมคิดยังไงผมยังยืนยันว่าเราต้องการเซนเตอร์แบ็กคนใหม่โอ้โห แบบนี้นะครับอาจจะมีเซ็นใครมาเพิ่มหรือเปล่านะแฟนเชลซีซื้อไปเยอะแล้วนะครับแต่ก็อาจจะต้องเพิ่มเข้าไปอีกนะครับอย่างไรก็ตามฝ่ายบริหารของบรูซบูโคนะครับกลับไม่ได้มองว่ามีความจำเป็นต้องรีบหาตัวแทนเพราะว่าเชื่อมั่นใน3หลักคือความลึกของขุมกำลังที่มีอยู่นะครับการขาดแคลนตัวเลือกที่เหมาะสมในตลาดซัมเมอร์นี้รีบเซ็นไปนะครับเอาตัวที่ไม่ใช่เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นการนะครับสร้างปัญหาในอนาคตหรือเปล่านะครับสโมสรประเมินว่ามีผู้เล่นถึง9คนที่สามารถใช้งานในตำแหน่งกองหลังตัวกลางจาก3ตำแหน่งที่เหลืออยู่นะครับตามระบบของมาเรสกาถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ ในส่วนของอาเชมปงแสดงให้เห็นถึงศักยภาพนะครับตั้งแต่ต้นเกมเมื่อเลือกเลี้ยงหลบชองฟิลิปมาเตต้าแทนที่จะเล่นเซฟคืนหลังนะครับถือว่านะครับเป็นการโชว์ฟอร์มนัดเปิดสนามได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับนักเตะที่มีการบาดเจ็บของเชลซีนะครับโหจะเยอะหน่อยเบโดบาดิชิลเลไวโควิลโอมารีเคลเมเคเลแมนนะครับโรเมโอลาเวียแล้วก็โตชินอาเรบโยนะครับจะเห็นได้ว่าปัญหาคือตัวผู้เล่นนะครับเกมรับทั้งนั้นเลยนะครับแผงเกมรุกเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงนะค่อนข้างลงตัวอยู่แล้วนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจนะครับเคยเจอกันมาแล้ว124 ครั้งเวสต์แฮมชนะ44 เสมอเชลซีชนะ57นะครับเสมอกันไป23 ครั้งนะครับครั้งล่าสุดเจอกันฤดูกาลที่แล้วนะครับเวสต์แฮมแพ้ทั้ง2นัดเลยนะครับในบ้านแพ้ไป 3-0 แล้วก็ไปเยือนแพ้ไป 2-1 นะครับทั้ง2ทีมเนี่ยยังยิงประตูในลีกไม่ได้นะครับเชลซีเนี่ยเก็บได้1 clean sheet เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับรวมแมตช์อุ่นเครื่องนะเวสต์แฮมชนะ2แพ้2เสมอ1ส่วนเชลซีนะครับชนะ4และเสมอ1ยังไม่แพ้ใครนะครับ ไปดูในส่วนของค่าเฉลี่ยนะครับในการยิงประตูกันบ้างนะครับในส่วนของเวสต์แฮมนะครับค่าเฉลี่ยการยิงประตูในบ้านอยู่ที่ 1.5 ประตูต่อนัดนะครับเชลซีเป็นทีมเยือนอยู่ที่ 2.3 ประตูต่อนัดนะครับในส่วนของค่าเฉลี่ยในการเสียประตูนะครับทาง เวสต์แฮมนะครับเล่นในบ้านอยู่ที่ 1.4 ประตูต่อนัดนะครับส่วนเชลซีเวลาเป็นทีมเยือนเนี่ยมีค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 0.6 ประตูต่อนัดนะครับ นักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับไปกันทางฝั่งเวสต์แฮมก่อนเวสต์แฮมก็น่าจะยังต้องฝากความหวังไว้ที่จอร์ดโบเวนนะครับหลังการจากไปนะครับของทางโมฮัมเหม็ดคูดูสนะครับที่เล่นทางฝั่งซ้ายและหน้าเป้านะครับอย่างมิคาเอลอันโตนิโอนะครับที่เวสต์แฮมเนี่ยเลือกจะไม่ต่อสัญญานะครับก็เหลือคนเดียวนะครับที่เป็นความหวังได้นะตอนนี้นะครับเพราะตัวอื่นก็ยังไม่รู้สึกว่าจะช่วยทีมได้สักเท่าไหร่นะครับเป็นคนที่ทำประตูในการที่แล้วมากที่สุดของเวสต์แฮมนะครับมีสถิติการยิงที่ยอดเยี่ยมชอบตัดเข้าด้านในก่อนจะยิงด้วยเท้าซ้ายข้างถนัดนะครับปกติโบเว่นเนี่ยจะเล่นทางฝั่งขวานะครับแต่ว่านั้นเนี้ยนะครับต้องดูว่าอาจจะเข้าไปยืนเป็นหน้าเป้าก็เป็นได้นะครับเจอกับเชลซีมาแล้ว 12 ครั้งยิง 2 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์นะครับเชลซีนะครับนัดนี้ให้เป็นโคพาเมอร์นะครับกลางตัวรุกทีมชาติอังกฤษวัย 23 ปีนะครับทำประตูในการที่แล้วมากที่สุดของทีมพาเมอร์นะครับเล่นได้หลายตำแหน่งแนวรุกนะครับทั้งตัวกลางทั้งด้านขวาหรือแม้แต่หน้าต่ำก็ทำได้เช่นกันนะครับสถิติในการเจอกับเวสต์แฮมนะครับเล่นมาแล้ว 5 ครั้งนะครับยิงไป 2 ประตูด้วยกันนะครับเราไปดู 11 ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้กันบ้างนะครับไปทางฝั่งเวสต์แฮมก่อนนะครับจากนัดที่แพ้ซันเดอร์แลนด์นะครับเวสต์แฮมมีปัญหาในการรับมือลูกกลางอากาศและลูกตั้งเตะอย่างเห็นได้ชัดนะครับนอกจากนี้เนี่ยกองกลางตัวรับนะครับเจมส์บอร์ดพราวกับโรดิเกสไม่สามารถช่วยในการป้องกันและทำเกมได้เลยอาจจะต้องลองเปลี่ยนเป็นคู่อื่นดูนะครับโดยจะมาในแผนเดิม 3-4-1-2 นะครับผู้รักษาประตู ใช้แมตต์เฮอร์มันเซนนะครับที่ย้ายมาจากทางเลสเตอร์นะครับเซนเตอร์ฮับ3คนมิกซิมิเลียนคิวแมนนะครับชองแครโตดิโบและนายเยฟอาเกิตนะครับกลาง4คนนะครับวิงแบ็คขวาอารอนวาบิสก้านะครับทางซ้ายเป็นเอลฮจิมาลิกดีอุฟนะครับตรงกลางนะครับไปใช้เอสันวาเลสกับโทมัสชูเซกนะครับกลางตัวรุกนะครับ1คนลูคัสปาเกต้าน่าจะยังอยู่กับทีมนะครับและ2คนด้านบนนะครับเป็นจอร์ดเบเวนกับนิคลาสฟูคุกนั่นเองนะครับนี่ก็เป็น10ตัวจริงของทางเวสต์แฮมนะครับก็ดูไม่ได้ต่างจากฤดูกาลที่แล้วสักเท่าไหร่เลยนะมีที่น่าแปลกๆก็จะเป็นเอลฮัจิมาลิกดีอุฟตัวเดียวนะครับที่เหลือก็เป็นตัวเดิมๆนะครับและเสียตัวรุกหลักไปอีก2คนด้วยนะครับก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ ไปกันทางฝั่งทีมเยือนเชลซีกันบ้างนะครับเชลซีเนี่ยนัดล่าสุดนะครับเสมอคริสตัลพาเลซ 0-0 แสดงให้เห็นถึงปัญหาใหญ่ที่ต้องรีบแก้ไขนั่นคือการจบสกอร์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในรุกเชลซีไม่ใช่ว่าจบสกอร์ไม่ดีนะคือแต่ละคนเจ้าเปโดโคพาเมอร์เปโดเนโตนะครับกิทเทนพวกนี้เนี่ยคือจบสกอร์ได้ดีหมดแต่ว่าการเจอกับทางคริสตัลพาเลซเนี่ยมันพบปัญหาว่านะครับโดนจับไตจับทางได้นะครับทางโอลิเวอร์กาสเนอร์กุนซือของพาเลซเนี่ยวางเกมรับมาได้ดีนะครับปิดเจ้าเปโดนะครับได้อยู่หมัดเลยนะครับโคพาเมอร์คนเดียวเนี่ยมันขึ้นไปแล้วมันไปไม่สุดนะครับมีจังหวะหลุดขึ้นไปยิงนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงกับเป็นประตูนะครับก็อาจจะต้องไปปรับเล็กน้อยนะครับแต่ว่าที่น่าเป็นห่วงจริงๆเนี่ยคือเกมรับนะครับเกมรับนะเพราะว่าโอ้โหคือกองหลังมันเจ็บหมดอะนะครับใช้เด็กดาวรุ่งอะถ้าดีก็ดีไปนะครับแต่ว่าการเจอกับเวสต์แฮมอาจจะไม่ใช่ แมตช์ที่เรื่องใหญ่มากสักเท่าไหร่นะครับเชลซีต้องไปเจอแมตช์ใหญ่ๆบ่อยพวกเจออาร์เซนอลแมนซิตี้ลิเวอร์พูลแบบนี้เนี่ยน่าเป็นห่วงนะครับในส่วนของแมตช์นี้น่าจะยังใช้ระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูมือ1โรเบิร์ตซันเชสกองหลังสิคนแบ็คขวาลิชเจมส์เซนเตอร์ฮาร์ฟเป็นเทเวอร์ชโรบากับเวสลีย์โฟฟาน่านะครับแบ็คซ้ายเป็นมาร์คกูเรยานะครับกลางรับ 2 คนเอนโซฟ r ร์นันเดสคู่กับมอยเซสไกเซโดตัวรุก 3 คนไปกว่าใช้เบโดเนโตตรงกลางโคพาเมอร์ทางซ้ายเป็นเจมี่บิโนคิเทนนะครับหน้าเป้าใช้เป็นเจ้าเปโดนะครับทัศนะนี้นะครับทั้งสองทีมต่างมีปัญหาที่ต้องแก้ไขนะครับเวสต์แฮมต้องปรับปรุงเกมรับขณะที่เชลซีต้องปรับปรุงเกมรุกนะครับเพิ่มขึ้นให้จบสกอร์คมกว่านี้นะครับการที่ทั้งสองทีมต่างระมัดระวังกันและกันและหาจังหวะจบสกอร์ได้ไม่แน่นอนเนี่ยนะครับอาจทำให้เกมออกมาค่อนข้างอึดอัดและจบลงด้วยการแม็กแต้มก็ไปได้นะครับแต่ส่วนตัวผมขออนุญาตทายผลนะครับยังเชื่อว่า ทางเชลซีมีดีพอนะครับที่จะบุกมาชนะเวสต์แฮมได้นะครับ2-0นะครับหากชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ของน้องเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ ทัวร์ดูบอลแดงเดือดกับเพจไปดูบอลเที่ยว 2 เมืองลิเวอร์พูลและลอนดอน 16-23 ตุลาคม 2568 8 วัน 5 คืน นอกจากนั้นนะครับเราจะไปทัวร์ถึง 3 สนามนะครับแอนฟิลด์โอลด์แทฟฟอร์ดและอีกหนึ่งสนามในลอนดอนนอกจากนั้นนะครับยังมีโอกาสได้ชมเกมพรีเมียร์ลีกเพิ่มอีก1แมตช์หรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก1แมตช์นะครับอยู่ที่โปรแกรมณวันนั้นด้วย เที่ยวครบ 2 เมืองดังตามรอยประวัติศาสตร์วง The Beatles ก่อนจะไปช้อปปิ้งที่ Cheshire Oaks Design Outlet ย่านช้อปปิ้งหรูใจกลางลอนดอนอย่างออกซ์ฟอร์ดและแฮร์รอดอิ่มอร่อยมื้อพิเศษกับเป็ดย่างโฟร์ซีซั่นและ Burger and Lobster ราคาแพ็กเกจนะครับและพิเศษสุดนะครับเพียง 189,000 บาท อย่าลืมเที่ยว 2 เมือง ทัวร์ 3 สนาม และไม่รวมช้อปปิ้งอีกด้วยนะครับตั๋วเครื่องบินไปกลับโดยสายการบินเอมิเรตสนใจสอบถามและจองทัวร์นะครับได้ที่ Line @gotostadium ได้เลยนะครับเพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของไทยปี 2022-2023 นะครับประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานเราเองเนี่ยมากกว่า 100 แมตช์นะครับถึงแม้เราจะไม่ใช่อินฟลูแต่ไปกับเราใจฟูแน่นอนนะครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ